ละครชีวิตรักเจ็บเกินรักตอนที่2ปลอบขวัญไปเที่ยวฮาบินกับคุณยายของเธอเป็นบริษัททัวร์ที่มาพร้อมกับมณีแม่ของนาวามณีเห็นปลอบขวัญดูแลเอาใจใส่ยายก็รู้สึกชอบอกชอบใจในนิสัยใจคอ คุณยายขาหนาวแล้วอย่าไปยืนตากหิมะแบบนั้นสิคะเข้าไปในบ้านดีกว่า ยายไม่เคยเห็นหิมะ มันชื่นใจดีจริงๆถึงจะหนาวแต่ยายก็อยากจะมองให้มันเป็นความประทับใจ เรายืนมองจากทางหน้าต่างก็ได้นี่คะคุณยายมายืนตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นไข้เอานะคะ มันจะไปสู้เห็นด้วยตาเนื้อตัวเองได้ยังไงล่ะมองผ่านกระจกหน้าต่างน่ะ โธ่คุณยายคะหนาวออกอุณหภูมิติดลบนะคะมายืนแบบเนี้ย กลัวว่าจะไม่สบายจะแย่เอานะคะคุณยายไม่ใช่สาวๆแล้วนะ นี่อย่ามาว่ายายแก่นะปล่อยยายเถอะนะยายประเมินร่างกายตัวเองแล้วยายไหว งั้นปลอบอยู่เป็นเพื่อนคุณยายดีกว่าค่ะ ไม่อยากให้คุณยายอยู่คนเดียว เอาเถอะเอาเถอะกลับห้องก็ได้แม้แม่คนนี้ดื้อจริงเชียว ว่าง่ายๆจะได้แข็งแรงอยู่กับปลอบนานๆนะคะ ยายไม่ใช่ยายแก่อ่อนแอซะหน่อยเราเนี่ยชอบเห็นยายเป็นเด็กอยู่เรื่อยเลยนะ มณีมองยายหลานเถียงกันด้วยความรู้สึกเอ็นดู หลานสาวน่ารักจังเลยนะคะคุณพี่ ใช่จ้ะน่ารักมากว่านอนสอนง่ายหลานคนนี้ ยิ่งกว่าอภิชาตบุตรว่านอนสอนง่ายบอกอะไรก็ได้อย่างใจทุกอย่างจ้ะ แหมแบบนี้ใครได้เป็นลูกสะใภ้ล่ะก็โชคดีที่สุดในโลกเลยนะคะ ไม่มีหรอกคนโชคดีคนนั้นเพราะจนป่านนี้เรียนจบแล้วหลานสาวของฉันก็ยังไม่มีแฟนเลยจ้ะ จริงเหรือคะอุ๊ยดีจังค่ะลูกชายฉันก็ยังโสดนะคะ พูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไงจ๊ะหมายความว่าจะทาบทามให้เป็นดองกันหรือยังไงล่ะ ก็อยากจะให้เด็กๆเข้ามาทำความรู้จักกันอยู่นะคะ เราเองก็ไม่ได้บังคับให้เขามาแต่งงานกันเหมือนที่เรียกว่าคลุมถุงชนแต่ก็แค่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เจอกัน มันจะไม่ดูเป็นยายแก่หัวโบราณไปหน่อยเหรอ ไม่หรอกค่ะเราไม่ได้บังคับใจอะไรนี่คะก็แค่นัดให้เขามาเจอกันส่วนเขาจะชอบกันหรือไม่ชอบกันก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนคุณพี่ว่าถูกไหมล่ะคะ มันก็น่าสนใจทีเดียวนะ นาวาลูกชายดิฉันน่ะเป็นคนดีนะคะมีเที่ยวกลางคืนบ้างนิดๆหน่อยๆกินเหล้าก็ตามประสาผู้ชาย อนาคตก็ดีทำงานเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ คุณสมบัติดีขนาดนี้ยังโสดอีกเหรอโสดสนิทค่ะคุณพี่ฉันกลัวว่าลูกจะเจอผู้หญิงไม่ดีก็เลยคอยขัดขวางเขานะคะแต่ถ้าเจอผู้หญิงถูกใจอย่างหนูปลอบนอกจากจะไม่ขัดขวางอะไรแล้วยังไฟเขียวผ่านตลอดเลยล่ะค่ะ โอเคตกลงตามนี้นะคะคุณพี่คะ คุณยาย เมื่อกี้คุยอะไรกันล่ะคะ กับคุณป้ามณี ก็คุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศธรรมดาทั่วไปแหละจ้า คุณยายดูมีพิรุธอยู่นะคะ พิรุธอะไรเล่าป่ะป่ะป่ะไปแช่น้ำอุ่นกันเถอะ ยายอยากจะแช่น้ำอุ่นๆจะแย่ละ คุณยายชวนขึ้น หญิงสาวมองไปรอบๆ เธอรู้สึกชอบที่นี่มาก ส่วนนาวาแม่ไม่อยู่หนูก็ร่าเริง ออกเที่ยวเต็มที่อย่างมีความสุข สาวๆมาคอยคอเคลียร์ข้างกายไม่สำหน้า จนกระทั่งแม่เขากลับมา เขาก็กลับมาทำตัวเป็นเด็กดีเหมือนเดิม มาแล้วล่ะครับแม่ คิดถึงจังเลยไปตั้งอาทิตย์หนึ่ง ปากหวานนะเราน่ะ คิดถึงแม่จริงๆนะเหรอ คิดถึงสิครับแม่ ก็แม่ไม่อยู่ตั้งเป็นอาทิตย์ ผมก็ต้องคิดถึงเป็นธรรมดา แม่ไปเที่ยวมาสนุกมากเลย แล้วแม่ก็เจอของดีด้วยนะลูก อะไรของแม่ของดี แม่ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อปลอบ คนอะไรอะแม่ชื่อปอบ เอ๊ะไอ้นาวานี่เสียเรื่องหมด น้องชื่อปลอบ ปลอบขวัญไม่ใช่ปอบ แกนี่จริงๆเลย ใครมันจะไปชื่อปอบ แล้วไงอะแม่ แล้วน้องปลอบของแม่ เป็นของดียังไง ของดีของแรเลยล่ะ หาไม่ได้ง่ายๆ แม่อยากให้แกได้เจอกับหนูปลอบ โอ้ยไม่เอาหรอกแม่ ผมชอบผู้หญิงเปรี้ยวๆ ถ้าแม่บอกว่าของดีของแรแล้วก็คงจะต้องเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้น่าเบื่อตายเลย นี่แกอย่าเพิ่งติได้ไหม ยังไม่ได้ไปเจอน้องเลย ไปรู้จักกันทำความรู้จักกันซะก่อน แม่อย่าบังคับผมด้วยเรื่องนี้เลยนะ ผมสัญญานะว่าผมจะไม่หาผู้หญิงกลางคืนมาให้แม่เด็ดขาด แม่ไม่ได้บังคับ ก็แค่ลองไปเจอกันดู ผมปฏิเสธแม่ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ลองมาไม้นี้แล้ว ใช่ ปฏิเสธไม่ได้ แล้วแม่ก็ไม่ยอมให้แกปฏิเสธด้วย แล้วนาวากับมณีก็มากินข้าวที่บ้านคุณยายเพ็ญศรี แล้วเขาก็ได้เจอกับปลอบขวัญ หญิงสาวเรียบร้อยอ่อนหวานจนเขารู้สึกว่าเธอน่าเบื่อ อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลยนะครับน้องปอบ ฝีมือน้องปลอบเหรอครับ ใช่ค่ะ ฝีมือปลอบทุกอย่าง ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องปลอบทำอาหารเก่งมากเลยจ้ะ แบบนี้ฝีมือนี่เป็นร้านอาหารได้เลยนะ ปลอบชอบทำอาหารค่ะ สนุกดี อะไรที่ไม่อร่อยก็หัดทำจนกว่าจะถูกปากค่ะ พี่ชอบกินนะ แต่พี่ไม่ชอบทำ อาหารที่น้องปลอบทำวันนี้ถูกปากพี่ทุกอย่างเลย ชายหนุ่มเอ่ยชมจากใจจริง ถึงปลอบขวัญจะดูอ่อนหวานจนน่าเบื่อ แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่า อาหารฝีมือเธออร่อยมาก หญิงสาวพูดน้อย ถามคำตอบคำ ทำให้เขายิ่งรู้สึกเบื่อ เป็นยังไงลูก หนูปลอบ ของดีของแร อย่างที่แม่บอกเอาไว้ไหม มณีถามทันทีที่ได้อยู่กับลูกตามลำพัง สีหน้ามีความหวังกับคำตอบของลูกชาย น่าเบื่อครับน่าเบื่อทุกตรงเลย อะไรของแกเนี่ยผู้หญิงดีๆมาบอกว่าน่าเบื่อจะต้องให้เป็นผู้หญิงแม่รีแม่แรดผู้หญิงกลางคืนอย่างที่แกชอบไปหาน่ะเหรอถึงจะบอกว่าเป็นผู้หญิงดีๆก็มันน่าเบื่อจริงๆนี่ครับแม่ถามคำตอบคำกว่าจะพูดออกมาได้แต่ละคำก็เขาเป็นคนเรียบร้อยจะให้เขาแหกปากตะโกนออเซาะพี่นาวาคะพี่นาวาขามันอีพวกเด็กนั่งดริงได้ยังไง เอาเป็นว่าผมไม่ชอบครับแม่อย่าเพิ่งบังคับผม งั้นแก ก็ลองเรียนรู้กับหนูปลอบไปก่อนอย่าเพิ่งตัดรอนปฏิเสธซะทีเดียว เรียนรู้ได้ครับแม่แต่ไม่เอาก็คือไม่เอานะ เออนะ ลองคบกันดูก่อนถ้าแกไม่ชอบจริงๆแม่ก็ไม่บังคับ ชายหนุ่มถอนหายใจโล่งอกอย่างน้อยแม่ก็บอกว่าหากเขาไม่ชอบปลอบขวัญจะไม่บังคับ ทางด้านคุณยายเพ็ญศรีเองก็รีบถามหลานสาวเช่นกัน พี่เขาเป็นยังไงบ้างยายปลอบชอบไหม คุณยายมาถามอะไรปลอบแบบนี้ล่ะคะ ยายอยากให้หนูเปิดใจดูพ่อนาวาสักนิดนะอนาคตเขาก็ไกลเป็นถึงเจ้าของบริษัทหน้าตาเขาก็ดีการศึกษาก็ดียายว่าเขาน่าจะดูแลหนูได้ แต่เราเพิ่งจะได้เจอกันวันนี้วันแรกนะคะคุณยาย ก็ใครจะให้รักกันวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็แค่เปิดโอกาสให้กันและกันลองคบกันดูก่อนไม่เสียหายอะไรนี่นา ค่ะคุณยาย น่ารักที่สุดปลอบของยายว่านอนสอนง่ายมาแต่ไหนแต่ไรดีแล้วล่ะลูกผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเชื่อยาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ